นี้นะครับคือผลข้างเคียงอาการก็จะประมาณนี้ อะไรเอ่ยเกือบเดือนติ๊กตอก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 กะกะโปสามเสาขาดอีกเสาครบเดือน
อะไรเกือบเดือน อะไรเกือบเดือน
ลุงไม่ต้องเครียดนะคะมาหาหนูที่ห้องเดี๋ยวหนูจะปรนนิบัติลุงเอเองค่ะโอเคพร้อมพงพร้อมมอมครับ
ขอเลข วอลเล็ตหน่อย จริงเหรอ พร้อมพงษ์เฮียอะไรน้องคนเฮียอะไรสาวเฮียอะไรชื่อพร้อมพงษ์
ฝากผมลงทุนอะไรก็แย่ลงปลาก็เจ๊งชงปูก็ไม่คุ้มลงกุ้งก็ตาย
โอ้สู้ๆนะครับผม
ลุงว่าผมออินน้ำเต้าจะมาปะ
เนี่ยมึงก็แต่ละอย่างเนี่ยไม่เอาการพนันนะครับ
ควายเปื้อนเมน
มึงนั่นแหละเอาเข้าไปแล้วควายเปิ้ลเหม็นไปแล้ว
ลุงขออะไรในอย.ได้ไหมครับขอแบบจริงๆเลยนะช่วยไปตุยให้ผมได้เย่งเก็บเหรียญโปรยทานหน่อยเฮ้ยก้มมองหว่างขาตัวเอง
อ่ะ
มีไข่กี่ลูก
2
มีควยกี่แท่ง
1
2 ถึง 1 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีนา
2-1 อีกแล้วเว้ยไม่จบอีกแล้ว
พักล้อบอลก่อนพวกกูอนุบาลชองทับฉี่วิ่งกระสอบชนะพวกเด็กเปรตชองทับชามอตึงตะหลักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชองทับฉี่โนหนึ่งลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับผมรถล้มเป็นหนองเลยครับหนองสึ่ง12สยองขวัญ
ตีเลยน้อง ตีแม่งเลย เอาเลย ครับ โอ้สู้ๆนะครับผม ยังไม่มายังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ลุงเอครับ Skibidi Toilet Skibidi Toilet ใครให้มุงเต้นกูยังไม่ได้บอกให้เต้นเอาไปหนึ่งแปะ
กูเกือบโยกแล้ว
มากูเบื่อเรื่องบอลละใครทีมยายนุชกด1ทีมยายนกกด2เวอร์กูทีมมนุษย์เพราะเล่นดัมมี่โหดกว่า
เดี๋ยวนะ ยนุช แม่กูก็เล่นเก่งดัมมี่อ่ะ
แต่ก่อนยังกินน้ำว่าวสาบานกันนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบวชเพื่อคนดูไม่ได้จริงดิ
น้ อง
มันเกิดอะไรขึ้นกันเนวะเอ
คนเฮียอะไรไปกินน้ำวูสาบานกับมึงใครไปกิน
ลุงเอลุงเอครับลุงเอเคยคิดเชิงเอาเขาที่อยู่บนหัวมาใส่ในรูบงบ้างไหมครับ
ครับ ลุงเอเคยคิดนะครับแต่มันไม่แข็งพอนะครับเนี่ยมันอ่อนนะครับ
ลันโด นอริสเป็นนักแข่งรถ F1 ปัจจุบันแข่งรถในการแข่งขัน F1 ให้ทีมแมคลาเรนโดยใช้เบอร์ 4ลงแข่ง
มันมีไหมทีมแข่งชู้วู้ข้ามสิ่งกีดขวางระดับประเทศเนี่ยกูอยากแข่งไว้เฮีย
ลิตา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 เป็นไรไอแยก
เอา
ลุกขึ้นไม่ลุกแม่ตายพ่อตายนุดนุดนุด อยากกินลาบเป็ดจังเลยครับพี่บ่าว
ครับน้องบ่าวครับกินเลยครับน้องใครไม่มีใครอุดปากมึงหรอกครับ
จริงจุงนะครับลุงเอ
ครับจริงจัง
ใครๆก็ไม่รักผมแม่พ่อและทุกคนด่าและรังเกียจผม
เอาทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
พ่อมุงตาย
เอาพ่อมึงไอ้เหี้ยสมควรในเด็กเปรตไอ้เหี้ย
จะกินเนื้อเป็ดจริงหรอไม่คิดว่าเป็ดมันมีพ่อมีแม่ที่กำลังรออยู่บ่า
เด็กอย่างมึงนี่แหละสมควรโดนด่าเลยเด็กเปรตอย่างนี้ไงไอ้ผีเจาะปากมาพูดมึงอ่ะ
หวัดดีครับลุงหัวหน้าฝูงลุงเอเคยเอาคีเปียกมาป้ายจมูกเพราะคิด
แม่ง
WA มันดีดกว่ามาบ้างไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวตึงบึงโคลน
น้องคนหนีอะไรเพียกมาป้ายหมูกมึงรั่วไหมเนี่ย
จระเข้ก้านคอใส่ตามิดแล้วเต้นเพลง Baby Shark โด 20 ผมคิดว่ายมราช 2ถึง 1 อีก
เก็บไว้พ่อมึงเถอะเพลงไหนไม่รู้ว่าเพลงที่ตึงที่สุดในโลกกูให้เลย Baby Shark ไอ้เหี้ยไม่มีเพลงไหนล้มได้ Baby Shark ตืดตืดตืดร้องในทั่วโลก
เสียงรถเฮแมน ยู 2-1 ผมอดทนไม่ไหวลุงเอครับผมจะซื้อแว่นใส่โค้ดลุงซื้อแว่นโอฟตูสแล้วมันใช้ไม่ได้ลดนะครับ
ทำไมอ่ะ
ผมใส่โค้ดพ่อโค้ดแม่ลุงไปครับ
น้องไม่ต้องใส่โค้ดพ่อโค้ดแม่นะครับใส่แค่โค้ดลุงเอนะครับ
กินตะเกียบโชว์หน่อยค่ะลุงเอ
น้อง
ที่หลายๆคนเกิดมาเพราะคารูตาลิเวอร์พูลคาบาน ลุงเอลงทะเบียนคางละครึ่งยังครับ
น้องครั้งละครึ่งพ่อมึงเถอะเขามีแต่คนละครึ่งทะเบียนเฮียอะไรทะเบียนครั้งละครึ่ง มีกูคนเดียวเนี่ยครั้งละครึ่งเนี่ย
จะไอแค่แมนลิเวอร์พูลแพ้ไม่เป็นไรนะครับโอโอโอบูเมมเอ็มบูโม
ครับ โอมูเบมวันนี้แหละกูนอนละเมอโอมูเบมเนี่ยโอมูเบมโอมูเบม
โดจาก Samsung Galaxy S24 Ultra ที่มีปากกา S Pen เครื่องหมายสี่เหลี่ยม iPhone กาจอก
โอ้โหมันลากเสียงด้วยโฟนยอมหมอ
พี่เอขาวันนี้หนูคืนนี้อยากมาที่ห้องไวอาคาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันเกิดครบรอบ10
ขา
ขวบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปโดไฟเกมหน้าพวกกูลิเวอร์พูลเก็บความแค้นไว้ลงกับมิงมิงเละแน่ไอ้ไส้กรอกแฟรงฟิตยิงให้ไส้แตก
มึงไม่ด่าแมนยูแล้วไปด่าไอ้ใส่กรอบแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว
ลุงทุยฝั่งทนครับ
ครับ
เมืองนั้นและยูเนเวอร์วลอกแอร์พอร์ทนกเอี้ยงเอรักนะครับ
มึงอะอยู่เนี่ยเวอร์วอล์กไอเอพอร์ตนกเอี้ยงไอ้เหี้ย
เป็ดในจานบอกเก็บเหอะนอนแข็งเหมือนคุยไม่พอยิ้วเหมือนคุยมึงเลยเอ ผมมาแฉครับแอดนายมันแอบชักว้าวใส่ไก่เผื่อลุงเอท้องจะได้รู้ใครพ่อเด็กแฮชแท็กครีเอเตอร์มือใหม่
challenge อีกเกมหน้า
donate สร้างรายได้
เดี๋ยวนะ creator มือใหม่มึง donate บอกกูเพื่อว่าแบบกูท้องจะได้รู้ว่าใครพ่อ
ถ้าผมสั่งของลุงเอ8 แถวแล้วใส่โค้ดลุงเอมันจะลดให้เหลือ5แถวไหม
คนเหี้ยอะไรท้องอาการเด็กไก่มึงรั่วไหมเนี่ย
หนูจ้างแต่งมัสคอตพรรคเพื่อไทยแต่เหมือนลุงแต่งล้อเลียนมากกว่าจะล้อว่าคุไวแดงใช่ไหมคะ
กูไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเลยค่ะ
เธอขาเธอขาป่าขาป่าขาถ้าป่าลักซ์หนูทำปากจูร้องวีดวีดหน่อยค่ะ
ขา ขา วีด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 
เหมือนเปรต อย่าลืมลงทะเบียนคนละครึ่งกันด้วยนะครึ่งแรกเอมเบอร์โมครึ่งหลังแฮร์รี่แม็กควายลุงทุยฝั่งธนะครับฝากบอกทีมเป็ดหน่อยครับเขาให้ใช้สมองเล่นดันใช้ขี้เลื่อย
มึงนี่
I am มากวายไอจะขยี้ยูให้แหลกคือ ลุงครับรถมอไซค์ผมยางแตกผมสามารถเอาใบพัดลมมาใส่ก่อนเพื่อยื้อให้ไปถึงร้านซ่อมได้ไหมครับ
ยื้อพ่อมึงเถอะใบยื้อแทนที่มึงกลับไปเอาใบพัดลม
โดนอยากลิงก์โดเนท
น้องคนบ้านมึงมีอารมณ์กับลิงกูอีเหี้ยมึงเห็นลิงกูแล้วตาลายเป็นเห็นโซล่าเอาอีไอเวน
ลุงครับคืนนี้ผมจะทีเมียแฮชแท็กมีปฏิสัมพันธ์ไม่เลื่อนผ่านแฮชแท็กครีเอเตอร์มือใหม่แฮชแท็กภาพนิ่งสร้างรายได้
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับภาพนิ่งสร้างรายได้นี่มึงจะโซเดียมาคอมเมียมึงเนี่ย
หัวตารางลุงครับยังไม่ได้คำตอบระหว่างบุดด้าหัวล้านอานสล็อตกับตำนานโค้ชที่ดีที่สุดในโลกเป๊ปกาเดียล่าใครชนะครับ
ครับ มึงไปเรียกเขาบุดด้าหัวล้านน้อง อันนี้สล็อตเขาไม่ได้เป็นบุดด้านะ
ลุงเอครับเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดเร็วครับผมสั่งลิเวอร์พูลหัวกระสุนมาครับ
ครับ ทำไมอ่ะ เรียกว่าพุนหัวกระสุนพ่อมึงเถอะเขามีแต่แมงกะพรุนนี่เหี้ย
รัฐบาลมีมาตรการคนละครึ่งโครงการทีดีมาก KUB ลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครึ่งแรกเอมเบอร์โมครึ่งหลังแม็กไกว
กูกับไอ้มาโม่กับแม็กควายหูหลอนในประสาทกูหมดแล้วแต่3 ชั่วโมงแล้วชื่อมีแต่เอมโม่กับแม็กควาย
ลุงเอครับรถมอไซค์ผมน้ำมันหมดผมสามารถชูวูใส่รูเติมน้ำมันเพื่อเพิ่มพลังงานได้ไหมครับ
ครับ เอาเลยน้อง มึงลองดูรถมึงไปได้ไหม
งุยนุดโวยยอยยยมาดิว่า ลุงเคยไหมครับแบบแฟนคลับต่อแถวจับมือลุงเคยคิดเลยเถิดไปอมคุยผมไหมครับ
ครับ คือกูไม่เคยคิดเลยเถิดนะน้องในงาน TGS กูไม่เคยคิดเลยเถิดกับใครเลย
แม่เอแม่เอเอบอกตัวเองเป็นเด็กหน้าเด็กหน้าแก่กว่าพ่อกูอีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปรี้ยวจนเผ็ดยอดนักเย็ดมึงดอกบัวไอซัสนาฮีลุงเอเขินอะไรทำไมหน้าแดงจัง
แก่กว่าพ่อมึงมึงเอาหน้าพ่อมึงมาดูดิบอกกูหน้าแก่กว่าพ่อมึงอะมึง ไม่ใช่ครับ
แต่ปากซีด คางริดสีดวงแดงฉ่ำ
มึงอะค้างที่สีดวงแดงไอ้เหี้ย
ล้อบอลพอประมาณอย่าลืมลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับครึ่งแรกเอมโบโมครึ่งหลังแม็กไกว
ใช่ มึงอะบอกตัวเองเถอะล้อพอประมาณไอ้เหี้ยครึ่งแรกมันโบ้พ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับเคยไหมขับรถอยู่จะเลี้ยวขวาแต่ไฟเลี้ยวเสียเลยเปิดกระจกออกไปสะบัดแทนไหมครับ
ครับ เนี่ยจะเลี้ยวขวาอยู่ดีๆ จะเลี้ยวขวาอยู่ดีๆเคยไหมถามคนอย่างกูเนี่ยเลี้ยวจะเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวเปิดกระจกอยู่ดีๆเพื่อพ่อมึงเถอะให้พ่อมึงรู้เหรอ
จุด อย่าดูเรื่องฟุตบอลเลยครับไม่ว่าจะกี่ลีกทีมเป็ดก็ใช้แต่สมองที่เลี่ยงแทนสมอง
เนี่ย เลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยว มึงจะโบกมือก็ไม่ได้ เนี่ยทำเพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ
อยากเอาถูหัวอาเน่หลอด
มึงต้องเป็นคนประเภทไหนว่ามีอารมณ์กับหัวสน็อตเนี่ย
ลุงเอคะใครคือแม่กวยคะชื่อดูหล่อดีนะคะชื่อดูเหมือนคนควายใหญ่ดีนะคะเซเวเลยค่ะแห่แห่แห่
ครับ แล้วมันก็ใช้ได้เหมือนกัน
แย่แล้วครับผมพนันกับเด็กผีว่าถ้าลิเวอร์แพ้จะให้มันโดดถีบยอดหน้าลุงช่วยหน่อยนะลุงเอแฮชแท็กครีเอเตอร์มือใหม่
มือพ่อมึงเถอะ creator มือใหม่อยู่นั่นน่ะ
ลุงเองครับมาอะไรเงียบที่สุดครับ
มาอะไรวะเงียบที่สุด
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมาซาโลโมซาล่าลุงว่าแปลกไหมเวลาอากาศหนาวผมตัวสั่นทุกทีเลย
มาอะไร เป็นอะไรอะหนาวเหรอ กู
ลืมบอกผมดูดม้าไป60 เม็ดนะ
ไม่แปลกหรอกน้อง
ลุงเอครับที่บ้านมีแม็กกี้ไหมครับเพราะว่าแม็กกี้มีไว้หยอดไข่แต่เม็กไวมีไว้หยอดโมง
ครับ มีครับ มึงหยอดโมงพ่อมึงเธอมีไว้หยอดโมงไอ้เหี้ยแม่กวายมีไว้หยอดโมง
ฝากบอกน้องมิวตี้กินยาก่อนอาหารหน่อยครับ
เก่งจริงๆ3 ชั่วโมงแล้วกูฟังน้ำลายยืดแล้วแม่กวายหยอดโมงเนี่ยกูจะไปเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นแม่กวายแล้วล้างสมองกูจัดตัวนี้รถ
ขาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขาบ้าน 21 ลุงเอซอยรูจีบิดโชว์หน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มึงดูดิ
M150
แค่นี้มึงให้กูซอยซะแล้ว
สวัสดีครับผมมากวายเมื่อวานเตะชนะ 2-1 เลี้ยงข้าวทีมจนเงินหมดแล้วผมขอลุงเอ500 True Wallet ได้ไหมครับ
กูคงให้มึงไรเฮียมึงยิงทีมกูกูคงให้มึงหรอก
ขออนุญาตสอบถามนะครับในมุมมองของลุงแล้วลุงว่าแมลงอะไรตอดคุยแล้วเสียวหัวสุดครับ
ครับ
ลุงเคยไหมครับหิวต้มอึ่งหน้าฝนแต่ไม่รู้หาอึ่งยังไงเลยอารถด่วนจูเนียร์สะบัดเพื่อล่ออึ่งไหมครับ
รถด่วนจูเนียร์กูชื่อของกูรถด่วนจูเนียร์มันเรียกของกูว่ารถด่วนจูเนียร์รถด่วนก็หนักเลย
ตัวเอง ปลาทูต้องแม่กลอง 2-1 ต้องแม่กวายลุงเอฝากบอกพ่อเพื่อนผมหน่อยครับชื่อดำว่าไปอาบน้ำ
จูเนียร์เขาอีกไอ้สัตว์ พ่อดำ ไปอาบน้ำหน่อยเว้ย
เคยไหมครับกดไฟเลี้ยวแต่เสียงไฟเลี้ยวหายเลยควักจูดิ้งมาตีกับกระจกเพื่อทำเสียงไฟเลี้ยวพวกนี้ขยันจริงๆล้อตั้งแต่ต้นไลยันท้ายไลล้อจนจะได้เปิดร้านขายยางรถละ
มึงฝากบอกเพื่อน พ่อเพื่อนมึง ไปเสือกอะไรเขาวะ ชีวิตพ่อเขาเนี่ย
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ หนูโสดค่ะ อยากแจก IG myav.im ตามนี้นะคะ แชทลุงเอที่น่ารักจุ๊บจุ๊บ
อันนี้ก็จะอาศัยจังหวะชุลมุน
ขนาดเอาเม่นมาทาหน้าแล้วยังมีร่องรอยของแผ่นดินไหวที่คางที่คอและหัวนมได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวานปิดแก๊ส
ให้หนุ่มไปตามทั้งนั้นอีมั่วไปหมดคิดจะทำอะไรกันในไลฟ์กูก็ทำกัน จะแจกวาร์ปจะนัดยิ้มโมโห
มีคำถามครับ
มันไลฟ์อะไรวะเนี่ย
นกอะไรบินได้เร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เกมอะไร
นกขับแลมโบกินี
ให้พ่อมึงอะนกพ่อมึงขับอะไรมากูเนี่ย
ลุงครับผมว่าลิเวอร์ควรเสริมปีกคมๆ ผมแนะนำปีกของไบรตันคาโอรุมิตนุช
ชื่ออะไรอ่ะ เอ็นตลุมิตนุษอีก
อันนี้เรื่องลับชาวไร่นะ เวลาแข็งลองชักออกไปให้ลูกวัวดูดดู มันนึกว่านมแม่มันดูดจนแตก
เนี่ยอยู่ดีๆเรื่องรับชาวไร่เฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ลุงเคยไหมเห็นประตูอัตโนมัติเปิดปิดอยู่ดีๆ แล้วเกิดมีอารมณ์เลยเอาคุ้ยไปหนีบให้จบจบไป
จบอีกแล้ว เปิด
มีคำถามครับ
อัตโนมัติมันเปิดปิดของมันอยู่ดีๆให้กูเอากล้วยกูไปบีบ
นกอะไรบินได้เร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็นกเฮียอะไรขับแลมโบมั่วไปหมด
นกขับ F16
ไล่กูมันไล่เฮียอะไรวะเนี่ย
มีคำถามครับนกอะไรบินได้เร็ว
ครับ
200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นกขับแลมโบ
นกขับเจ็ตสกี
ผิดอีกแล้วขนาดกูตอบ
ขออนุญาตตัดคลิปไปลงนะครับ เป็นแฟนคลับลุงเอมานานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครีเอเตอร์มือขาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสร้างรายได้ด้วยภาพนั่ง
ขอบคุณมากครับ
มีคำถามครับ
ครับ
นกอะไรบินได้เร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นกขับเจ็ตสกี
นกขับเฮลิคอปเตอร์ เต้นดีกว่า อีเกเฟอร์ อีซีเตฟา อีซาตาฟาซา เอเฟเอเฟ แมมบุ๋งตื้อตื้อ
ลูกใครหน้าปกฮัลโหล
กริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับจากสรรพากรนะที่คุณปรีชาบอกว่าได้คนละครึ่ง
ครับ
2,000 หมายความว่ายังไง อาร์เนอร์สล็อตนี่คือจะสื่อว่าวันนี้ส่งเฮโรอีนล็อตใหญ่หรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแป้งที่ดีดกว่ามา
สื่อพ่อมึงเถอะสื่ อให้พ่อมึงสื่อนะไอ้เด็กเฮีย
ใครบอกของลุงเอเล็กผมเถียงขาดใจครับ
นี่
คืออันเล็กเท่าขนมแคมปัส คือมากครับ ผมเคยชิมแล้ว
แคมปัสพ่อมึงเถอะอันเท่าขนมแคมปัส
ลุงเอครับ ระหว่างจอมมันเออร์ลิงฮาลันกับไอ้ไม้จิ้มฟันอเล็กซานเดอร์ อีซักใครชนะครับ
ไม่จิ้มฟันพ่อมึงเถอะมึงร้องเขาไม่จิ้มฟันนี่เฮีย
อาจารย์แดง vs อาจารย์เหลือง
เหลืองพ่อมึงเถอะอาจารย์เหลืองมึงอาจารย์เหลืองอีเฮีย
น้าเอครับน้าเอครับผมร้อนเงินมากพร้อมวิ่งงานโค้ด21เริ่มวันไหนดีครับ
ครับ
ลุงเอครับแมวอะไรสีส้มติ๊กตอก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 เฉลยแมวห่มจีวรพระ
ครับ เมกาฟิล
ชอบด้อมฮัมแฟนทำไงดีคะ
มึงชอบมึงก็ไม่ได้เดือดร้อนใครมึงก็ดมไปเถอะน้องมันไม่มีใครว่ามึงหรอกอุดจมูกมึงหรอก
อยากยัดตูดเอ็มเบอร์โม
มาหน่อย
มีคำถามครับ
ครับ
นกอะไรบินได้เร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามิดขับซาเล้ง
นกขับเฮลิคอปเตอร์ ไม่มีชั่วโมง
ลุงเอครับ ผมสมัครคนละครึ่งได้แล้ว ผมขอซื้อกางเกงในเมื่อว่านลุงเอราคาครึ่งหนึ่งได้ไหมครับ ลุงเอครับ ความรักผมก็เหมือน
ครับ
Wi-Fi
ทำไมอ่ะ
ถ้าช้าลงแสดงว่าเธอคนอื่นใช้อยู่ด้วยเฮ้ยหน่อย
เฮ้ย
ลุงเอครับบอกแป๊บซี่หน่อยว่าให้มันไปอาบน้ำหน่อยค่ะมันไม่อาบน้ำมา7 วันแล้ว
เดี๋ยวนี้มึงมี แบบ เฮ้ยหน่อยเฮ้ยกูหน่อย
สวัสดีลุงได้ไปทดลองที่ผมบอกยังครับที่ให้เอาคางไปล็อกหัวนมหรือลุงเอาไปล็อกหัวแล้ว หาหมอหมอบอกมีข่าวดีและข่าวร้ายผมบอกขอข่าวร้ายก่อนหมอบอกผมเป็นมะเร็งข่าวดีหมอแต่งงาน ข่าวด่วนรีเบนอมริมยกย่องกันจอมพลังเป็นโร่แห่งอาเซียนโดยบริจาคให้2
เลยทีนี้
ล้านปอนด์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอ10ตรีกองประจำการนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนปจตมีคำถามคุดนักอะไรบินได้เร็วกว่า200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนกเย็ดเสือชีต้าที่วิ่งอยู่
นกครับ
สวัสดีค่ะโรงพยาบาลมะขามกรุณากดหมายเลขภายในที่ท่านต้องการติดต่อ
ขามพ่อมึงเถอะโรงพยาบาลเฮียอะไรกูไม่ได้ติดต่อ
ลุงเอครับโงกุลกินชาบูได้ไหมครับ
มึงไม่เสือกมันแดกอะไรก็ได้เครื่องของมันเด็กงงกุลน่ะ
ความรักที่ลุงเอครับรูฟี่ต้องทำไงให้กลับมากระชับครับ สวัสดีค่ะมาจากยูเนสโกค่ะเราได้ขึ้นทะเบียนให้คุณแล้วคนที่มีคนอยากตูดมากที่สุด
กูจะดีใจรางวัลนี้ไหมเนี่ย
ลุงนี่คือความลุงเออายุ30กว่าๆแล้วมีรอยตรีนกาบ้างไหมครับ
ครับ มีนิด
ลืมไปมึงมีแต่รอยตรีนะนกเอี้ยง
รอยตีนกเอี้ยงพ่อมึงเถอะ
ลุงเอมาต่อสำนวนกัน
ครับ
เห็นช้างขี่
อย่าขี้ยางทาง
ถีช้าง น้ำลด
ต่อผุด
ดอพุด ลุงเอครับ ครับหาพ่อง
ยังไม่ได้ครับ
เอาทำคู่โวยไรเอาไป1แปะ ไม่ทำเอาไป10แปะ
ทำแล้ว
อีนุชเอาควายไปเปิดกาชาที่ไหนมาครับได้ของแดงเลยแต่ฟันไม่ต้องตีบวกแล้วนะมันทองแล้ว
น้องเปิดกระชาพ่อมึงเถอะกูซื้อ ตีบวชพ่อมึงเถอะกูใครคนเฮียตีบวชเปิดกระชาเฮียกูไม่ได้เปิด
มีคำถามครับไก่อะไรบินจากไทยไปเมกา
ครับ ไก่ขยัน
ไก่จบหน่วยซีล
ไก่บ้านพ่อมึงเรียนหน่วยซิลอีเฮีย
มีคำถามครับไก่อะไรตัวสีเหลือง
ไก่เรียนหน่วยซิล
ฟันลุงเอ เขาก็แยกคางก็แยกลิเวอร์ก็ยับ
ว้า
ถ้าผมเอากระดูกลุงไปลอยในอ่าวไทยเขาจะเปลี่ยนชื่ออ่าวไหมครับเปลี่ยนเป็นต้มเล้งกระดูกหมา
เป็นเอาอะไร ต้มเล้งกระดูกหมาพ่อมึงเถอะ
ขอเชิญหมายเลข59มารับยาที่เสาต้นเดิมด้วยค่ะขอเชิญหมายเลข59มารับยาที่เสาต้นเดิมด้วยค่ะ
โรงพยาบาลเฮียอะไรรับยาที่เสาวะน้อง
ลุงขาช่วงนี้ฝนตกหนักครั้งลุงระบายน้ำยังไงคะ
น้อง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 ข้างกูไม่ได้ไอ้เหี้ยเขื่อนแก้มลิงนะน้องไอ้นาย
FC ลุงเอครับผมขอถามจริงจังครับถ้าให้เลือกอีซักกับเอมเบอร์โมลุงจะตูดใคร
ไม่มี ครับ เอมเบอร์โมงอนดี
ลุงเอครับฝากบอกรักสกายหน่อยค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่น้อง รักสกายนะครับไม่ใช่ลุงไม่ใช่กูไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่มึงฟังก่อนเอมโบ
เมียงแปร
ชื่อเอมโบอ่ะชื่อเอมโบมันอยู่ในหัวกูเนาะมันลุงเอฟังเอมโบมา3 ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
ลุงเอครับเคยคิดไหมว่าเห็นร้านขายกระท่อมแล้วนึกคึกเลยโยกจุดสองห้อยเพื่อบอกรักพ่อค้า ทรงผมช่างตัดให้หรือเอาจอบถางครับ ผีหัวขาดถ้าเกิดอยากอมคู่โวยจะทำยังไงครับ
มันก็เอาหัวขาดลอยไปได้น้อง
กาบกาบกาบหยิบน้ำทั้งสองขวดขึ้นมา เอามาเล่นชนกันแบบเด็กเออดิเอ ขอกำลังใจหน่อยครับตั้งใจเขียนโปรแกรมครับจะเขียนโปรแกรมแก้คางแยกครับ
ไปพ่อมึงเขียนนะไป
ท่องสูตรคูณกันครับ2
ครับ
1 2 2 4แม่มุงอะ
2 4 4 แม่มึงไอ้เหี้ยมึงอีกอะ
ลุงเอครับที่ฮามอยลุกหยิกนี่เป็นพันธุกรรมหรือดัดวอลลุ่มครับ
ครับ
ลุงเอเคยไหมครับต่อแถวลงทะเบียนคนครึ่งแล้วคนเยอะเลยตัดคู่ไว้ทิ้งไว้เพื่อเป็นการจองที่ ลุงเอครับลุงรู้จักหนังงูเกงกองไหมครับ
งูเหี้ยอะไรงูเหี้ยกอง
โถไอเก
มึงไงแก่ไอ้เหี้ยโถมึงไงเด็กเป็ด
งานวิจัยเผยถ้าเอาอิเล็กตรอนหมุนด้วยมือได้จะทำให้เกิดระเบิดที่ระเบิดโลกได้ผมมั่วครับ ลุงเอที่มีคางเป็นฉากในเพลง See You Again ครับ แมคโดนัลด์ทำอาหารแม็กชอมทำเสื้อผ้า
ข้างพ่อ
ส่วนแม็กไกวทำประตูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหม้อกินไห่
คนนั้นพ่อมึงเลยข้าง
หยิบจีบีดกับออปตุสสู้กันหน่อยครับ
ตรงเงี้ย ฉันไม่ยอมแกหรอกเด็ก กางขาพลังปีกปักษา
ลุงเอครับผมดีใจมากครับพรุ่งนี้ผมจะไปปากเกร็ดครับปากเกร็ดเป็ดกะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 21
เฮ้ย ครับ ตีลังกากระโดดถีบ ปุ้ม
ลุงเออาปากหน่อยครับ
ฉันไม่ยอมหรอกพลัง
อียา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 จะเสร็จแล้วครับลุง
แว่นไหลเงา ปุ้ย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  อ่ะ
ลุงเอครับคราวอะไรน่ากลัวติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคราวลาคาเลาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฮร์รี่แม็กเวเยอร์
ยา
โลบินสันสุพรรณบุรีนัดเยเอส
ยะ
ไอแก่โรนัลโดมันเก่งยังไงวะลูกโหม่งสู้ลูกพ่ออลันไม่ได้เลยสักนิดเดียวไอแก่มันไหวกับลูกพ่ออลันปะ
สุภาลัน
Facebook ซึ่งถ้าผวนจะได้ฟุกเบสซึ่งในภาษาตุรกีกลางไม่ได้มีความหมายอะไรเลยราวๆไอฝากบอกครับจากกลุ่มชายฉกรรจ์ฝันเปียกขอท้ากลุ่มชายชราพึ่งพาฟันปลอมแข่งกันอมะขวยหมาจร
มึงไปผัวหนาพ่อมึงแต่ฟุกเบสอะ สองกลุ่มเนี้ย
สวัสดีครับผมตำรวจสภ.ศาลายารบกวนเข้ามาชี้แจง Super Chat ทีนะครับว่าคืออะไร HBD คืออะไร
กูแปลกใจอย่างเดียวไม่ใช่แปลกใจตำรวจเรียกนะเดี๋ยวนี้เรียกผ่านโดเน็ตเขาแล้วตำรวจ
น้าเอครับน้าเอครับที่ผม donate โค้ด21นี่อนุมัติวันยังครับนะผมร้อนเงินพร้อมวิ่งงานครับ
ร้อนพ่อมึงเถอะกูไม่มีหรอกไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยอะไรเนี่ย
สวัสดีสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับถ้าจะสั่งของต้องใช้โค้ด HBD นะครับอย่างเช่น HBD 5 แถวลุงเองครับวันนี้วันเกิดผมครับ18 ปีแล้วอวยพรให้ผมหน่อยครับรักลุง ไม่ต้องเสือกจัดอันดับแฟนลิเวอร์พูลที่ปัญญาอ่อนที่สุดอันดับที่1ปรีชาวัฒนาแล้วสรุปเจอกันจะมาขอถ่ายรูปไหมเอ
Happy birthday เจอกันกูจะขอมันถ่ายรูปไหมกูยังไม่รู้แม่งมึงเป็นใครกูยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
ปกติเคยเห็นแต่พริกชี้ฟ้าเพิ่งเคยเห็นพริกชี้เพดานบนหัวลุงครับ
พริกพ่อมึงพริกพ่อมึงอ่ะกูไม่ได้แต่งเป็นพริกชี้เพดานน้อง
เอาล่ะค่ะสุดยอดเลยค่ะเกมเกิมเฮียอะไรไม่เอาแล้วค่ะนั่งเอาจีบีดสู้กับออฟตุสสบายล่ะค่ะคูโวยค่ะ นี้นะครับคือผลข้างเคียงอาการก็จะประมาณนี้
ไม่ใช่
ฟังเรื่องบอลมาทั้งวันฟังพี่มอสร้องเพลงดีกว่าโอ้ยฉันต้องถูกคู่หวยกระดกกระดกกระดกอา เมื่อแฮร์รี่โหม่งคว้าชัยให้ผีแดงเหมือนมีดแทงลงตรงกลางหัวใจหง ผมไปนอนแล้วครับบาย บายอันอึมเบอร์โม ลุง ARG บีดสู้กับอาเนียหน่อยครับ
นี่ไง อันเนี้ยอยู่นี่ ฉันไม่ยอมแกหรอกนะ
เดี๋ยวผมทำเอฟเฟกต์ให้ครับ SS ยะเฮยยะเฮยยะเฮยแกเอาชนะฉันไม่ได้หรอกยา SS เพนเฮียอะไรของมีง
ฉันคืออาเนียฉันจะจัดการแกเจ๊ กลางอาณาเขตว้าว
เนี่ยแชทพวกมึงสั่งของกันเยอะเกินพอของหมดเอมันก็ไม่มีของดูดเองดีมันเลยเป็นแบบนี้ไง เอาล่ะครับสำหรับสิ่งที่มีในไลฟ์นี้นะครับ1กินข้าว2กินข้าว3โฮมรูมคุยจริงๆค่ะ
ไม่ใช่โฮมรูมเนาะ
กูอายุ26ต้องมาดูคนอายุ30กว่าเล่นไรไม่รู้รักนะปริมคุงบีบี30แล้วนะบำบัดก็จะไม่หายขาดนะครับเลิกได้เลิกนะครับคนผลิตบ้าไปแล้วครับ
ยบ
โตเป็นควายแล้วยังเล่นอะไรอย่างนี้ขอโทษครับ
เอื้อ ว้า ปะยอ
ผมว่าลุงก็โตแล้วนะครับ นี่นะครับผลกระทบยาล็อตใหม่ใครที่สนใจสามารถสั่งได้เลยนะครับ หยุดนะคะการที่คุณทำแบบนี้ต่อไปคุณจะเป็นบ้านจริงนะคะหยุดค่ะหยุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทรงนี้สีธัญญาชัวร์ จากที่ผมเพนซาวเอ็นอยู่เบื้องหลังคอนเสิร์ตนะครับ
ครับ
ที่พวกท่านเอาตาลปัดมาบังหน้าคือจริงๆแล้วมันเพนการลิปซิงครับ ชนะแชมป์โลกตบแชมป์ลีก อาจเล่นต่อได้
เฮ้ย เฮ้ย
เอเอาไปหนึ่งแปะ
คมล้มหมดเลยไอ้นายมึงเล่นให้ทุกคนดูหน่อยเนี่ย
อ๋อ
ต่อสู้อาเนียไปท้าชีวิต
แฮ
เจ้าจีบิด เจ้าน่ะ คิดว่าเจ้าจะชนะข้าได้เหรอ ไม่ เจ้าน่ะ
ปัญญาอ่อน
เจ้าน่ะ
ปัญญาอ่อน ฟังกูไหมเนี่ย
เจ้าน่ะ
ปัญญาอ่อน
เจ้าน่ะเอาชนะข้าไม่ได้หรอกเพราะว่าข้ามีพลัง
สำลักด้วยไอคุย
เอาไป เจ้า ตู้ตู้ตู้ตีบีอำตัดกลางแขน มีสองแขนจีบิดมีแค่หัว มีแค่พลังจิตเพราะฉะนั้น ออฟตัสน่ะ <laughs> แข็งแกร่ง เอาไป โดน reverse เจ้าน่ะกล้า reverse ฉันเหรอ <laughs> ไม่มีทางหรอก เอาไปพลังจีบิด ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งยิ่งนัก เจ้าน่ะ คิดว่าข้าจะหมดพลังแค่นี้เหรอ <laughs> ไม่มีทางอะ เอาไป พลัง แขนไขว้
ลุงผมรักลุงนะครับขอบคุณครับที่หยุดคนที่29ไม่งั้นประเทศล่มจมรักไอ้เต้า
ออฟตัดแข็งแกร่งพลัง
ผมเข้าใจความรู้สึกสู้ๆนะครับ
ครับ ฟ้าสังหาร จ้า
ตอนแรกกูกะจะสมัครเป็นแอดมินที่นี่แต่พอคิดไปคิดมาละไม่ดีกว่า
ออฟตัดชนะอุ้ยเดือดเหรอ
มาดูอะไรครับเนี่ย
เจ้าน่ะ คิดว่าข้าจะยอมเจ้าง่ายๆนะหรือเจ้าจีบีด <laughs> ฉันน่ะไม่คิดว่านายน่ะจะยอมฉันง่ายๆ เพราะจะ
ปัญญาอ่อนบักนาย
ไม่ได้ปัญญาอ่อนครับมันต้องไอ้นี่ครับมันสู้กันอยู่ครับน้องศึกจากไอ้นี่ครับ ฉันน่ะ มีพลังมากกว่าเจ้า ที่ข้าแสดงออกไปน่ะแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของร่างกายข้าเองนะ <laughs> ฉันน่ะก็มีเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะ
มากินเป็ดย้อมใจหรอคะกินเป็ดเยอะๆนะคะแมนยู 2-1
เรามาทำศึกตัดสินกันไหมล่ะเจ้าจีบิด <laughs> ต่อให้สู้อีกกี่ครั้งน่ะเจ้าน่ะก็ไม่มีวันชนะข้าหรอกเจ้าออฟตัสไปยาวเลยทีนี้ <laughs> พร้อมดูศึกตัดสินหรือยังครับศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักต่อไปเป็นแมตช์ชี้ชะตาระหว่างสองตัวนี้ครับโกโจกับน้องอาเนียทุกคนเชียร์อะไรกัน
มึงเลิกปัญญาอ่อนนี่เหี้ยแม่ง
วันนี้พวงขู่ต้องมาดูอะไรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกะจะมารับยอดอย่างเดียว
เล่นอะไรปัญญาอ่อนเดียวถือไว้ แม่งเล่นเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนนี่เขาเล่นอย่างนี้
อ๋อ
อาเนียฉันจะอ่านจิตใจแก
ผมเข้าใจนะครับทำงานมันเหนื่อยเป็นอะไรรู้สึกไม่ดีปรึกษาผมได้นะครับรักพี่นายนะครับ
ฉันจะอ่านใจแก
ฉันไม่ยอมให้แกอ่านง่ายๆหรอก
นายลูกทำงานเหนื่อยมากไหมลูกแม่เอาใจช่วยนะลูกสู้ๆตั้งใจทำงานเพื่อ
เอ้ ยเยอะ
เอาไปพลังข้า
อนาคตนะลูกนาย
เยอะ ฉันจะไม่ยอมแกหรอกนะ
นายเอาไป 18 ข้อหาปัญญาอ่อน
ฉันคิดว่าฉันจะยอมแกงั้นเหรอเจ้าเนี่ย
ไอ้ อย่าคิดจะทำหนูหนูมีพลังอ่านใจ หนูรู้นะว่าพี่จะทำอะไรอ่ะ
เจ้า อ่านใจฉันไม่ได้หรอกนะ
1323 สายด่วนสุขภาพจิตเป็นกำลังใจให้นะครับแต่โทรติดยาก
แกพลาดแล้ว
เยอะ
หน่อยต้องต่อคิวพวกพี่ดูด้วย หลอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดียว
เอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยเอ้ย เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
จะมีฉากอาเนียขอโทษจีบีแล้วสารภาพรักไหมคะอยากดูหนังโรแมนติกบ้างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีเสียบสดด้วยก็ดี
เอ้ย เอ้ย
จริงๆแล้วฉันรักพี่นะคะ
ยกซีภูเปามาเล่นด้วยสิ
เออ ความจริงแล้วพี่ก็ไม่อยากทำน้องหรอก
ถ้าเปาเห็นจะรู้สึกยังไงอาจคิดบ้างสิลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักเรามันเก่าแล้ว
อาเนีย น่ะแอบชอบพี่มานานแล้วนะคะ
นี่คือสูตรกากโพที่มาใหม่นะมีเอฟเฟกต์เล็กน้อยแต่ลอยเหมือนเดิมมาท้าลองกันได้กากโพเสาสามยูเยื่อง
เออ เอาจริงนะ พี่น่ะก็มีความรู้สึกดีๆให้น้องอาเนียมานานแล้ว เออมาเถอะ
คิมิโนโตะดิโกซิวะ
แอดครับน้องผมบอกว่าเป็ดอร่อยมากครับ
ไอ้สมานะเกะเออ เออน้องอาเนียพี่ชอบมากเลยอ่ะ
อย่างที่เขาว่าจินตนาการกับเป็นบ้ามีเส้นบางๆกั้นอยู่
เออ ด้วยฮะเออพี่ชอบจังเลยอะ
ลุงเอสอนภาษาอังกฤษหน่อยครับ ฉันคิดถึงเธอต้องพูดว่าไง
I miss you
ด่าพ่อตัวเองทำไม
เอ้า
ว่ายกบ้านไปเยี่ยวเมื่อกี้สีม่วงไหมวะ
ไม่ใช่ครับลุงรับตัวแทนไหมครับรู้สึกว่าของดีจริงๆกูไม่ขายเลยน้ำยาล้างรถ
กูอยากให้เลยเสียงได้กูขำจะตุอายและกูจะหลุดไอนายอินจัดเอดูอยู่กูว่าเยี่ยวกระเด็นกูละเนยจ้อยใจหญิง กูไม่แปลกใจเลยทำไมทำงานด้วยกันได้ตอนแรกว่าจะนอนแล้วแต่เจอแบบนี้ตั้งใจดูเลยค่ะ
มึงก็ชอบอะไรอย่างนี้เนาะ
มาครับเอฟเฟกต์ SS โอรารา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  กูดูเฮียอะไรอยู่วะเนี่ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม unsubscribe ทันไหมวะ ถ้าแบบนี้กูก็สมัครบริษัทได้นี่หว่าวุฒปอถามของหนังดราม่าหน่อยครับ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าพลังที่ฉันมี
เรียกพวกหน่อยครับแบบเอากล่องแว่นเป็นพักพวกออปตัสแล้วก็เอาขวดจีบีสมาสู้ด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเออจัด
คิดจะมาดูดพลังฉันได้เหรอ แต่แม่ของเราอะ เป็นพี่น้องกันนะคะจริงๆคุณแม่ไม่เคยบอก
ไหนๆก็มี love scene แล้วเอากระป๋องจีบิดยัดอาเนียได้ไหมครับกระป๋องมันชูชั่นแล้ว
ใช่หรืองั้นเหรอ จริงๆเราคือพี่น้องเดียวกันค่ะ
ก็ปัญญาอ่อนทั้งคู่นั่นแหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพ้จนเสียสติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน่าเกลียดสุดๆ
เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะน้องดูไบ มึงนั่นแหละ
ปัญญาอ่อน รวมพลังกันสู้บอสเก้าอี้หน่อยดิแสดงความเป็นมิตรของสปอนลงบอสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นมิตรผัวอีนุช
รวมพลังเก้าอี้แกไม่รอดแน่ดาซีด
คนเสกตายคนขายรวย
จริงๆแล้วเราคือพี่น้องกัน จริงๆเหรอ ฮะอย่าบอกนะ
ขอตั้งฉายาให้ว่าลูกน้องเป็นบ้ากับหัวหน้าปัญญาอ่อน
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วเราคือพี่น้องกัน ใช่เหรอมึงร้องเยี่ยอะไรกันว่าน้องหนังดราม่าเหรอ
ผมดูเด็กดูลุงมานานแล้ว
ครับ
ขออะไรอย่างนะครับขอเอาแท่งโอ้โหยัดรูอื้อหือของลุงได้ไหมครับ
รู้เยี่ยอะไรแทงโกโหยัดรู้อื้อหือรู้เยี่ยอะไรอื้อหือโอ้โหหน่อย
โมล้างตัวอะไรจริงๆลุงเอก็แค่เหงียเลยหาเรื่องหนีไปชักว่ารู้ทันนะเอ ดูลุงเอแล้วซึ้งเลยครับซึ้งนอง
ซึ้งนอง2-1ยังไม่จบไม่สิ้นอีกไอ้เหี้ย
ขอหนัง18บวกได้ไหมครับ
อิว อิวอิว
ลุงไม่กลัวแสบผิวหรอครับใช้ซอสศรีราชาทาผิวผมเป็นห่วงนะครับ
อิวเพราะที่กูดูมาเขาไม่พูดอะไรกันเลยนะ อิวอียาอียาอียาอิวอิวอิวอียาอี ยา
You never walk alone คุณไม่ได้เดินอย่างเดียวจองน้องเขาไว้กี่โมงเลื่อนไปอีกหน่อยไม่ได้เหรอพิกัดลับศาลายา
อิวอิวอิว จองน้องพ่อมึงจะจองน้องกี่โมง
ไปเถอะครับไปได้แล้วนะไม่ต้องห่วงแล้วไปในที่ที่ตัวเองชอบนะมาร่วม
น้
RIP กันหน่อยครับแชท
องอย่าอายพีกูน้องกูยังไม่ได้เป็นอะไร
หลับให้สบายนะเจ้าทุยอุตส่าห์ลงแรงไถนามาตั้งแต่เล็กไปเป็นลานจอดนกเอี้ยงบนสวรรค์นะ
<laughs> ไปบอกพ่อมึงนะไอ้เหี้ยเอาละเรามาบอกลากันเถอะนี่นะคะพี่ๆทุกคนน้องอันเนียไปนอนก่อนนะคะ
หลับให้สบายครับลุง
น้องอันเนียไปนอนก่อนนะคะอ๋อสวัสดีทุกคนครับผมขออนุญาตน้องพาน้องอันเนียไปนอนด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 but only two little ducks came back. One, two. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 but only one little duck came back. One. One little duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 but all the five little ducks came back.
ฝัน ดี ไอ้ หัวหวย
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 but only four little ducks came back. One, two, three, four. Four little ducks went out one day over the hill and far away.